สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้นะครับมาอยู่กับพี่อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาแจกเงิน ทรูมันนี่ ตามอีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็ น้องๆที่เข้ามาใหม่นะครับก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าช่องพี่เนี่ยเป็นการแจกเงินที่ล้นหลามจริงๆนะครับ แจกทุกวันเลยนะทุกคน ถ้าใครนะที่อยากได้เงิน ทรูมันนี่ ไปใช้แบบฟรีๆก็ ขอให้น้องๆครับ ติดตามพี่ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับผม แล้วก็ วันนี้นะครับ เราจะมาแจกเงิน ทรูมันนี่ กันนะครับ ถ้าน้องๆนะที่อยากได้ก็เม้นชื่อเล่นมาเลยนะครับ เป็นชื่อเล่นก็ได้นะครับ เป็นอ่าชื่ออะไรก็ได้ชื่อใน True Wallet ทรูมันนี่ นะครับ ก็ได้หมดเลยครับทุกคน หรือว่าจะเป็นชื่อเล่นของทุกคนก็ได้นะครับผม เม้นมาเลยนะครับ เดี๋ยวพี่จะให้ผู้โชคดีนะครับ ได้รับรางวัลเงิน ทรูมันนี่ นะครับผม ง่ายๆเลย แค่เม้นก็จะได้ลุ้นรับเงินแล้วนะครับ แล้วเงินเนี้ยสามารถได้ทุกคนแน่นอน เพราะว่าพี่ไม่ได้จ่ายให้คนเดียวนะ พี่จะจ่ายให้ หลายคนเลยนะครับ ถ้าใครนะที่อยากได้ก็เม้นชื่อมาเลยนะครับ ทุกคนเดี๋ยวพี่รอโอนเงินไปให้นะครับ ง่ายๆเลยนะครับทุกคน ถ้าเม้นกันเสร็จแล้วก็อย่าลืมนะครับ ติดตามพี่ด้วยนะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์พี่ด้วยนะครับ ง่ายๆทุกคน โอเคครับ มาเลยนะครับ เดี๋ยวพี่รออยู่นะครับผม โอเคครับ